สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและปรัชญาณยารินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่ว่าทำไมยุคนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนกับนักธรรมที่ ชอบพูดเรื่องธรรมะนะคะ แล้วก็ชอบยกตนข่มท่าน ชอบอวดรู้ ชอบสอนทับเราทั้งๆที่เราไม่ได้ต้องการ ความคิดเห็นจากเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งฟังเทศครูบาอาจารย์อยู่นะคะ ก็จะเหมือนกับมีเม้นสอนทับครูบาอาจารย์อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คืออย่างอย่างเช่นวัดที่พี่มิ้นแชร์ธรรมะมานะ เราก็จะเห็นนะ เห็นอยู่บ่อยๆ ก็ก็เป็นไปได้นะคะ คือเรา เขาเรียกว่าควบคุมความคิดของใครไม่ได้นะคะ บางทีเขาปฏิบัติอยู่ แล้วมันอาจจะมีสภาวะที่เขาเหมือนกับยังไงอะคะ มีความรู้สึกว่าเขารู้มากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เป็นไปได้จริงๆ มันก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะคะ ของนักปฏิบัติก็มันจะมีภาวะหนึ่งที่เป็นเช่นนี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูใจเรานะคะ เราต้องไม่ดูใจเขานะคะ เขาจะเป็นอย่างไร เขาจะอยากทำอะไร อยากแสดงความคิดเห็นอะไร อันนั้นก็ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นการบ้านที่เขาต้องไปจัดการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาเจอคนที่กล้าเบรกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะ ได้ตื่นขึ้นมา หรือก็อาจจะเถียงทะเลาะกันไปเลยก็ได้ก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองมากกว่านะคะนะคะ ในในการที่จะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไม่พอใจในใน การกระทำของเขาเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องกลับมาดูแลที่ใจเราตัวเอง อันนี้มันจะดูแลง่ายแต่ก็ปฏิบัติยากเหมือนกันนะคะ ในการในการที่จะฝึกดูตรงนี้ให้มันปล่อยวางให้ได้ เพราะว่าเราจะเราก็ไม่ยอมรับตัวเองเหมือนกันเวลาที่เราดูตัวเองเราอาจจะไม่ไม่ชอบในสิ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดความรู้สึกผลักไสเนี่ยตรงนี้ก็เป็นกระบวนการวิภวตัณหาของเราที่เราจำเป็นที่จะต้อง ดูแลตรงนี้มากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นตอบตามความคิดเห็นนะคะ สมัยนี้เนี่ยยุคโซเชียลเนี่ยแสดงความคิดเห็นอะไรกันก็ได้ง่ายๆนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นทางหนึ่งที่ทำให้คนเรากล้าแสดงออกในสิ่งต่างๆหรือกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะคะมันก็เป็น มันมันก็มีทั้ง แง่บวกแง่ลบนะคะ อันนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแล การใช้งานของเรานะคะ เราดูแลคนอื่นไม่ได้แต่เราดูแลของเราได้ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ คลิปสั้นๆแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ แล้วก็มาร่วมบุญสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันนะคะ ร่วมสร้างบารมีกับเสด็จพ่อองค์เพชรเพื่อเป็นฐานพลังนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือมนุษย์ในรูปแบบของพลังงานนะคะ ในยุคภัยพิบัตินี้ภัยพิบัติทุกๆรูปแบบเลยนะคะ ก็มาร่วมสร้างบารมีกับเสด็จพ่อองค์เพชรกันถ้าใครศรัทธาไปในทางเดียวกันนะคะ ตอนนี้หน้างานวัดแสนสุขเนี่ยที่ประทับขององค์ท้าวสมุทรเทวาเทวีเนี่ยก็มีองค์ท่านประทับแล้วนะคะ ก็ไปกราบท่านได้นะคะ ไปดูไปดูไปชมพระบารมีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ สาธุบุญล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ